มีการเตือนนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติหลายคนครับ เกี่ยวกับเรื่องการให้เงินขอทานในประเทศไทย เขาก็เตือนกันว่าถ้ามาประเทศไทยนะอย่าไปให้เงินขอทาน โดยเฉพาะในกรุงเทพ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วน่ะไม่ใช่คนไทยด้วยซ้ำ พวกเขาล้วนมาจากประเทศเขมรและประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ ดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งขอทานด้วย เท่านี้ยังไม่พอแก๊งเหล่านี้ บางส่วนไปเช่าเด็กเล็กในราคาวันละสองดอลลาร์เพื่อที่จะทำให้การขอทานของพวกเขาดูน่าเชื่อถือขึ้น โปรดรู้ไว้ว่าขอทานที่ไม่ใช่คนไทย ได้เงินจากพวกคุณไปจำนวนมหาศาลในแต่ละวัน รองเท้านันยารองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต แล้วทีนี้ก็มีชาวต่างชาติหลายคนเลยครับ ที่เขาได้รับรู้เรื่องราวนี้นะ เขาก็มาแสดงความเห็นกัน คนแรกเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งฉันเคยให้เงินขอทานที่ข้างนอกเซ็นทรัลเวิลด์ ใบหน้าของเธอเสียโฉมราวกับว่าโดนเผามา ต่อมาแฟนสาวของฉันน่ะเจอเรื่องราวใน Facebook ที่แสดงให้เห็นว่ามีแก๊งหนึ่งจงใจทำแบบนั้นกับเธอเพื่อที่จะได้หาเงินมาให้ได้มากขึ้น มีคนมาตอบกลับเป็นชาวญี่ปุ่นครับบอกว่าฉากเนี้ยนะทำให้ฉันนึกถึงหนังเรื่องสลัมด็อก เพื่อนสมัยเด็กของตัวเอกคนหนึ่งโดนแก๊งอาชญากรทำให้ตาบอดเพราะสารเคมี แล้วก็โดนบังคับให้ขอทานบนท้องถนนแบบที่คุณเล่าเลย มีคนมาตอบกลับว่าดูเหมือนเรื่องนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ กลายเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะแปลกอะไรไปแล้ว คนต่อมาบอกว่าฉันจำฉากนั้นได้ และฉันกำลังคิดอะไรบางอย่าง คนต่อมาเขาบอกว่าฉันเคยเห็นคนที่แขนขาผิดรูปและบิดเบี้ยว นั่งขอทานอยู่ริมถนนในเมืองไคโรเมื่อทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ฉันเลยคิดว่าใครกันนะที่โหดร้ายได้เช่นนี้ มีคนมาตอบกลับว่าในอินเดียน่ะจำได้ว่าเคยเห็นเด็กขอทานที่มีแขนที่หักชัดเจนนะ และแขนนั้นก็ยังงอไปด้านหลังด้วย แต่อยู่ดีๆ แขนเขาก็หายเป็นปกติ อีกคนก็มาตอบกลับว่าฉันอยู่ใกล้กับมัสยิดจามาในเดลี แล้วก็ก้าวลงจากขอบถนนไปเจอกับสิ่งที่ฉันคิดว่าเป็นเพียงขยะและเศษหิน ฉันน่ะเห็นใบหน้าข้างหนึ่งจ้องมองมาที่ฉันตรงนั้นแหละ และขยะกับสิ่งของต่างๆเริ่มเคลื่อนไหว ไม่ต้องบอกก็รู้เลยว่ามันทำให้ฉันตกใจมาก จนต้องรีบเดินไปอย่างเร็วที่สุด มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโรคกล้ามเนื้อเสื่อมขั้นรุนแรงอยู่ตรงนั้น นอนขดตัวอยู่ใต้ขยะเหมือนขยะเลย เขายังมีชีวิตอยู่ มีคนนับพันที่เดินเขาไปไม่รู้กี่ปีแล้วนะ มันหลอนฉันมาก แต่ฉันจะทำอย่างไรได้ล่ะ จะอุ้มเขาขึ้นไปแล้วพาไปโรงพยาบาลเหรอ ฉันแน่ใจว่าถ้ามีใครทำอะไรสักอย่างให้กับเขานะ เขาคงจะหายไปจากที่นั่นนานแล้ว ฉันก็ยังดิ้นรนกับสิ่งที่ฉันพอสามารถจะทำได้ การยัดเงินไว้ในมือของเขานะ่ะคงไม่ช่วยอะไรแม้ว่าจะเป็นเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ก็ตาม ในบรรดาชาวอินเดียทั้งหมดที่ทำงานทั่วโลก พวกเขายังคงไม่มีเงินเหลือไว้เพื่อการกุศลที่นั่นเลย ประมาณว่าแม้ว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดในอินเดียกันเยอะ แล้วคนอินเดียออกไปทำงานที่อื่นแล้วมีเงินเยอะ แต่ก็ไม่เห็นชาวอินเดียคนไหนจะใช้เงินเพื่อการสนับสนุนเรื่องนี้เพื่อที่จะช่วยเหลือขอทาน ทีนี้ก็มีคนหนึ่งมาตอบกลับบอกว่า ฉันน่ะเคยคุยเรื่องแบบนี้นะกับเพื่อนชาวอินเดียในเมืองบังกาลอ ฉันหยุดรถเพื่อที่จะมอบเงินให้เด็กขอทานคนหนึ่ง แต่เด็กคนนั้นดันพูดกับฉันว่าคุณเป็นคนหยิ่งยโสมาก คุณคิดว่าตัวเองเป็นใครถึงมาวางตัวเองไว้ระหว่างฉันกับพระเจ้า พระเจ้าเป็นผู้กำหนดสถานะของฉัน คุณไม่ควรจะเข้ามายุ่ง ทีนี้ดูเหมือนว่ามีคนจากหลายประเทศเลยนะมาพูดถึงเรื่องขอทานในประเทศของตัวเองว่ามันเป็นยังไง อ่ะอย่างคนนี้ ฉันก็เจอในฟิลิปปินส์เหมือนกัน ในเขมรน่ะพวกเขาได้ก้าวขั้นไปอีก พวกเขาเปิดสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเพื่อที่จะรับเงินบริจาคจากต่างประเทศ พวกเขาโน้มน้าวครอบครัวที่ยากจนให้ยอมมอบลูกของตนน่ะให้กับสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า โดยสัญญาว่าจะดูแลเด็กเหล่านี้อย่างดี มีคนมาตอบกลับบอกว่ามีสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าหลอกลวงขนาดใหญ่ในเวียดนาม ระหว่างดานังและฮอยอัน ซึ่งเขาอ้างว่าบริหารโดยแม่ชี มีหน้าเว็บที่สวยงามและอะไรทำนองนั้นนะ แต่ที่จริงมันคือการหลอกลวง คนต่อมาเขามาแสดงความเห็นว่าฉันได้ดูข่าวมีหญิงไทยคนหนึ่งโดนจับเป็นขอทานในกรุงเทพ พบว่ามีเงินสดอยู่ในครอบครองประมาณ ห้าแสน บาทไทย มีความเห็นตอบกลับบอกว่าบ้าเอ้ยเธอรวยกว่าฉันตั้งเยอะ ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นในลอนดอนนะ คนขอทานที่นั่นส่วนใหญ่เป็นคนจนหรือติดยา จริงๆแล้วข้อความที่ว่าอย่าให้เงินกับขอทานยังคงเป็นจริงอยู่ ขอทานในลอนดอนคือคนที่เป็นขอทานจริงๆไม่ได้มีแก๊งอะไรเลย พวกเขาจนจริงๆ ทีนี้คนต่อมาเขาบอกว่านั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมขอทานชาวไทยจำนวนมากจึงเลือกที่จะร้องเพลง แม้ว่าพวกเขาจะร้องไม่เก่งก็ตาม เพียงเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาเป็นคนไทย ไม่ได้เป็นขอทานต่างด้าว ไม่เคยสงสัยเลยว่าทำไมผู้หญิงตาบอดขาเดียวถึงร้องเพลงด้วยน้ำเสียงที่แปลกๆบนท้องถนนตอนนี้เข้าใจแล้ว เธอทำเพื่อให้รู้ว่าเธอไม่ใช่ขอทานต่างด้าว เธอเป็นขอทานคนไทย ต่างชาติคนต่อมาบอกว่า ฉันน่ะเคยเดินไปทั่วกรุงเทพนะ เคยเห็นคนไทยไร้บ้านที่จริงใจและบริสุทธิ์มากมาย ฉันมักจะให้เงินไม่เกินหนึ่งร้อยบาท แต่ฉันน่ะเคยซื้ออาหารแล้วก็ดื่มเบียร์กับพวกเขามาก่อน คนต่อมาบอกแก๊งขอทานในประเทศไทยไม่ใช่คนไร้บ้านนะ พวกเขาเช่าอพาร์ตเมนต์และอาศัยอยู่ด้วยกัน แก๊งเหล่านี้แสวงหาผลประโยชน์จากความใจดีของนักท่องเที่ยว ดังนั้นคุณจะไม่เห็นพวกเขาอยู่นอกพื้นที่ท่องเที่ยวเลย เขาจะขออยู่แถวนั้นแหละ ต่างชาติคนต่อมาเขาบอกว่าฉันเห็นด้วย มีผู้หญิงไร้บ้านคนหนึ่งอยู่ใกล้กับสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเพชรบุรี เธออาศัยอยู่ใต้สะพานลอย เธอน่าจะมีอายุประมาณ สี่สิบ ปี เธอสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ด้วยนะ ฉันถามว่าเธอเคยเรียนที่ไหนเหรอ แต่ก็ไม่เคยได้รับคำตอบที่ชัดเจน ฉันก็เลยเดาว่าเธอน่าจะเคยเป็นสาวบาร์มาก่อนใครจะรู้ แต่ฉันก็ให้เงินเธอสัปดาห์ละหนึ่งร้อยบาท เธอไม่ได้ออกไปข้างนอกตลอดเวลานะ บางครั้งฉันก็เลยไม่ได้เจอเธอ มีครั้งหนึ่งสองสามสัปดาห์ไม่เห็นเลย แต่ฉันคิดว่าเธอไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแก๊งใดๆ และเธอก็ไม่ได้อยู่ในที่ที่ดีอย่างแน่นอน ต่างชาติคนต่อมาบอกว่าขอทานคนไทยส่วนใหญ่น่าจะได้รับการดูแลจากทางการมั้ง แต่ขอทานที่เป็นคนต่างถิ่นคงจะไม่ได้รับการดูแล ฉันยังเห็นขอทานที่เดินทางมาจากจีนที่มาประเทศไทยด้วย พวกเขาน่ะทำร้ายร่างกายตัวเองเพื่อที่จะหารายได้เพิ่ม พวกเขาดูเหมือนจะทำแบบนั้นจริงๆ จากที่ฉันเห็น ขอทานส่วนใหญ่มีรายได้มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำของไทยมาก และขอทานที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดจากกลุ่มจีนมีรายได้ประมาณ หนึ่งแสน บาทต่อเดือน ซึ่งประมาณ สิบ เท่าของค่าแรงขั้นต่ำของไทย คอมเมนต์ต่างชาติคนต่อมาเขาบอกว่าฉันอาจจะคิดผิดก็ได้นะ แต่ฉันคิดว่าคนไร้บ้านไร้เงินส่วนใหญ่ในกรุงเทพน่ะ อาจจะอยู่ที่นั่นเพราะยาเสพติดและอาการป่วยทางจิต พวกเขาไม่ค่อยขอร้องใครด้วยซ้ำนะ ประเทศไทยส่วนใหญ่มีโครงสร้างครอบครัวและศาสนาที่เข้มแข็งมาก จนแทบไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางเลือกอื่น ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดนะวัดอาจจะรับคุณเข้าไปเพื่อที่จะให้รับประทานอาหารและที่พักชั่วคราวในตอนกลางวัน จากประสบการณ์ส่วนตัวคนไร้บ้านในท้องถิ่นทุกคนที่ฉันเห็นมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา ไม่เคยมานั่งขอทานเหมือนคนที่เกี่ยวข้องกับแก๊งที่ทำกันอย่างเห็นได้ชัดแบบนี้เลย ดังนั้นฉันเชื่อว่าคนไร้บ้านที่แท้จริง จะเข้าไปอาศัยอยู่แถวๆในวัดและได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้าน ส่วนแก๊งต่างๆที่เป็นขอทานที่คุณเห็นนั่นน่ะ มักจะเป็นของปลอม เพราะคนยากจนจริงๆจะไม่มานั่งขอทานแบบนี้ ก็เป็นความเห็นที่ดีครับ ทีนี้ความเห็นอีกคนหนึ่งเขาบอกว่า มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่งที่ชอบเก็บขวดเหล้าขวดอะไรต่างๆที่บ้านของฉันไป เธอตาบอดข้างหนึ่ง แต่เธอไม่เคยขอเงินใครเลยนะ ฉันก็เลยให้เงินเธอไป สองสามร้อย บาททุกครั้งที่เจอเธอ ฉันก็เลยคิดว่าคนไทยจริงๆที่ยากจนน่ะคงไม่มานั่งขอทานหรอก ก็มีคนมาตอบกลับบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีกลยุทธ์ที่ฉลาด อ่านี่ก็เป็นความเห็นของต่างชาติบางส่วนครับ เขาก็สงสัยว่าตกลงแล้วขอทานที่เห็นนะใช่คนไทยจริงหรือไม่ หรือว่าเป็นคนไทยที่เป็นแก๊ง เพราะจากที่เห็นคนที่ยากจนจริงๆในประเทศไทยนะเขาไม่มาขอทานกันนะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ